มีคนจะจับตัวฉันไปเรียกค่าไถ่ค่ะ
ฮะ ก็ไม่เห็นนะคะ แต่ว่าคุณคุณว่าอยู่ตรงนู้นนะคะ เป็นไงบ้างคุณไหวไหม
ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยชีวิตฉันไว้ จะตามมาทำไมวะ
ตรงนู้นมั้ง
เฮ้ย คุณคะคุณคะ คุณช่วยฉันด้วยค่ะ
ฮะ
มีคนจะจับตัวฉันไปเรียกค่าไถ่ค่ะ
ฮะ นี่มันใจกลางเมืองกล้าทำกันขนาดนี้เลยเหรอ
ฉันขอร้อง ช่วยฉันด้วยนะคะคุณช่วยฉันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ฉันขอตั้งสติแป๊บนึง
ได้โปรดช่วยฉันนะคะ ถ้าคุณช่วยฉันอะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ลืมบุญคุณเลยค่ะ นะคะ นะคะ ช่วยฉันนะคะ เฮ้ย ไม่มาแล้ว
ไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้วเนี่ย เอางี้เดี๋ยวแยกกันไปเดี๋ยวเอ็งไปงูนนะเดี๋ยวข้าไปงี้เอง ไหนวะ
หามันให้เจอนะพี่ งานเนี้ย ถ้าเราได้ตัวนางนี่ไป เรายิ้มหวานแน่
เออ อยากล้นหาที่เอง ต้องสำเร็จสิว่างานนี้ ถ้าแกจับตัวมันได้นะฉันมีรางวัลให้แกด้วย
จริงนะพี่ งานเนี้ยฉันจะทำให้สุดความสามารถเลย
ไปเด้อ
เออพี่คะ
มีอะไรเหรอคะ
เออพอดีฉันหลงทางกับเพื่อนนะคะพี่พอเห็นผู้หญิงตัวเล็กๆขาวๆบ้างไหมคะ
เออ ไม่เห็นนะคะ ก็ไม่เห็นนะคะ แต่ว่าคุณคุณว่าอยู่ตรงนู้นนะคะ มันเห็นผู้หญิงตัวเล็กๆวิ่งไปตรงนู้นเลยค่ะ ไหนอะตรงนั้นละค่ะ ใช่ตรงนั้นเลยค่ะ อ๋อ ขอบคุณนะคะ ตรงไปเลยค่ะ ออกมาได้แล้วคุณ
ขอบคุณมากนะคะคุณ
คุณไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวฉันช่วยคุณเอง ฉันว่าเรารีบไปจากตรงนี้ดีกว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ
คุณไปนั่งข้างหน้ากับฉันไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ขอฉันหลบหลังรถก่อนได้ไหมคะ ฉันกลัวค่ะ
ก็ได้ค่ะ งั้นเรารีบไปกันดีกว่า ฉันจะไปส่งคุณในที่ที่ปลอดภัยที่สุด ไม่ต้องกลัวนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เชิญค่ะ เอ๊ะทำไมผู้หญิงคนนี้หน้าคุ้นๆดูในกลุ่มลับดีกว่า อือหือว่าแล้วทำไมหน้าคุ้นๆ
ฮัลโหล
นี่คุณ
จากห้องลับเหรอคะ
ฉันเจอคนที่คุณตามหาแล้วนะ
จริงเหรอ คุณรู้เหรอว่าฉันต้องการใคร
ฉันมั่นใจใช่แน่
แล้วคุณพร้อมจะส่งตัวมันมาให้ฉันไหม
<laughs> จะส่งกันให้ง่ายๆมันไม่ง่ายไปหน่อยหรอ
แล้วคุณต้องการเท่าไหร่
ก็แค่เป็นไงบ้างคุณไหวไหม
ไหวค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยชีวิตฉันไว้ ถ้าโลกนี้มีคนแบบคุณอีกร้อยคนเนี่ย สังคมคงจะน่าอยู่ขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ สังคมจะน่าอยู่ขึ้นถ้ามีคนอย่างพวกฉันทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ค่ะ
แล้วคุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ นี่มันสถานีตำรวจนี่คุณ อ้าว แล้วคุณพาฉันมาที่นี่ทำไมล่ะคะ
ก็พาคุณมาในที่ที่ปลอดภัยที่สุดไงคะ
ฉัน ฉันไม่ต้องการมาที่นี่ค่ะ เฮ้ย เฮ้ย พวกแกจะทำอะไรฉันเนี่ย บ้าหรือเปล่า จับฉันทำไม โอ๊ย หืมนางสารเลว แกหลอกฉันเหรอ
ใจเย็นๆนะคุณ ที่นี่คือที่ที่ดีที่สุดสำหรับโจรอย่างแก ก็ไม่เห็นนะคะ แต่ว่าคุณคุณว่าอยู่ตรงนู้นนะคะ นู่นนะคะตรงนั้นละค่ะ
ไหนอะ ไหน
ใช่ตรงนั้นเลยค่ะ
ไหนอะไม่เห็นแล้วอยู่ไหนอะ
ตรง ตรงนั้นนะคะ เอ๊ะ ทำไมผู้หญิงคนนี้หน้าคุ้นๆ ดูในกลุ่มลับดีกว่า อือหือ ว่าแล้วทำไมหน้าคุ้น
ฮัลโหล
ๆ นี่คุณ
จากห้องลับเหรอคะ
ฉันเจอคนที่คุณตามหาแล้วนะ
จริงเหรอ คุณรู้เหรอว่าฉันต้องการใคร
ฉันมั่นใจใช่แน่
แล้วคุณพร้อมจะส่งตัวมันมาให้ฉันไหม
จะส่งกันให้ง่ายๆ มันไม่ง่ายไปหน่อยหรอ
แล้วคุณต้องการเท่าไหร่
ก็แค่ กาแฟเย็นแก้ง่วงสักแก้วหนึ่งได้ปะ
แหม เพิ่มช็อตด้วยไหมล่ะคะ ฉันแถมไปเลยสองแก้ว
โอเค เราเจอกันค่ะ
ค่ะ แล้วเจอกัน
นี่ค่ะคุณ
มานี่ ไป
ปล่อยฉันนะ
เดินไป
ทำไมเนี่ย
ไป ไป เดินไป
ขอบคุณมากนะหมวด ถ้าไม่ได้หมวดช่วยเนี่ย ผมคงต้องตามล่านางนั่นอีกนานเลย
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
พวกมันนัดส่งของกัน ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
นั่นสิคะ พวกมันทำเหมือนบ้านเมืองไม่มีขื่อไม่มีแปรเลย
พวกแกไม่มีหลักฐานอะทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ฝากไว้ก่อนเถอะ
ไป
ชั่ว เลวพวกเลวพวกแกใส่ร้ายฉัน ปล่อยฉันไปนะ พวกแกไม่มีหลักฐาน